มืดแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
นะคะ ไม่น่ามันกลิ่นแรงตุตุ
นี่พี่เอาอันนี้ให้น้องมุกอ่าน
นี่ค่ะน้องมุกคิดตังค่ะ
ให้น้ำมุกคิดตังค์นี่น้ำมุกทำแบบนี้
ไหนทำยังไงไหนขอดูหน่อย
นี่ทำแบบนี้มันมีที่คิดไหมเนี่ย นี่เอาองุ่นมาไหมเอาองุ่นมาด้วย
เอาหมดอันไหนอ่ะ
องุ่นอันนั้นจะได้มีที่คิดค่ะ
อ๋อคิดอย่างนี้เหรอคะ
ก็กด
นี่นะคะ
16
ไหนไม่มีตัวเลขจริง
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรามิวมุก
Mew Mook Channel
ทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เล่นอะไรกันคะพี่เหมียวน้องมุก
เล่นแค่
เล่นของเล่นอยู่ค่ะ
เล่นของเล่นอยู่
ใช่
โอ้โหแอบเห็นข้างหลังแบบว่าเป็นระเบียบมากวันนี้
เขาเลย จัดใหม่
จัดใหม่เหรอคะพี่หมิว
ใช่ค่ะ
นี่มีด้วยรถเข็น
แล้วน้องมุกเล่นอะไรอยู่เนี่ยลูก เล่นขายของ
มีรถเข็นด้วย
มีรถเข็นแล้วก็มีอะไรอีกน้องมุกมีอะไรอีก
แล้วจริงอ่ะน้องมูชอบเล่นแบบนี้นะน้องมูชอบเล่นแบบนี้เพราะว่ามันเนี่ยมันเสริมมือ
แคชเชียร์
อ๋อมันเล่นมีเสียง
ใช่แล้วก็
แบบในเซเว่นใช่ไหมคะลูก
ใช่แต่จะบอกเลยให้จริงอ่ะเขาทำอย่างนี้กันใช่ไหมแต่น้องมูทำอย่างนี้
จ้ะ ไหนน้องมุกทำไงคะ
กดตรงนี้กดตรงนี้ได้
อ๋อแล้วพี่หมิวว่าทำอะไรอยู่
นี่ค่ะเล่นบาร์บี้
พี่หมิวเล่นบาร์บี้ไหน
แล้วก็จับบาร์บี้ใหม่ด้วย
นี่
ไหนคะตรงไหนตรงไหน
เอา เป็นชั้นแบบนี้
เปิดชั้นโชว์หน่อย
ไอ้เหมียว
อ๋อนี่อ่ะ ให้เพื่อนๆดู
เอา น่ะแต่ละชั้นก็จะมีเป็นแบบนี้
ไหนเป็นอะไรไหนมั่งลูก
ก็จะมีเป็นชั้นหนึ่ง
อย่างชั้นแรกอาจจะเป็นเครื่องประดับอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ไหนคะลูก
นี่ค่ะแต่มันจะลุกหน่อย
นี
ก็จะใส่ไปก็จะมีที่มัดผมบาร์บี้บ้างนู่นนี่นั่นนะคะ
่ อ๋อแล้วก็อะไรอีกลูก
ต่อไปเป็นรองเท้า
ชั้นรองเท้าวาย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 
ชั้นอันนี้มึงซื้อมาใหม่เลยนะ
ใช่แล้วก็
รองเท้า
สรุปแล้วน้องมุกกับพี่หมิวก็คลองไปแล้ว
เพิ่งเอามา
นี่
นี่เป็นรองเท้าบาร์บี
มีรองเท้าบูท
้
เยอะมากอ่ะ
ด้วย
เยอะจริงๆ แต่จริงๆอะเยอะกว่านี้อีกมันหายไปหมดใช่ไหมลูก
แต่ จริงมันไม่ได้หัก
สมัยก่อนอ่ะเป็นกล่องข้าวเลยกล่องข้าวเซเว่น
นี่เป็นตัวบาร์บี้
แล้วก็อะไรตัวบาร์บี้ไหนมีเยอะยัง
มีเยอะแล้ว
เยอะมาก
มีเยอะแล้วแล้วก็ข้างบน
มีข้างบน
แล้วก็มีบายด้วยนะตรงนี้
อีก แล้วก็น้องบายอยู่มุม
บาย
จัด
ที่
นู้น
แล้ว
จริงอ่ะบายจะไว้ตรงนี้แต่ว่าคุณแม่บอกไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเวลาเคลื่อนย้ายมันจะลำบาก
วันนี้สองสาวแบบว่าทำตัวน่ารักมากจัดบ้านให้แม่จัดมุมของเล่นใหม่
แล้วก็มีเป็นชุด แล้วมีชุด
โอ้โห
เยอะมาก
ชุดเยอะมาก
ต้องยัดเอา
มีทั้งน้องบายแล้วก็น้องบาร์บี้ด้วยใช่ไหมลูก
แล้วก็มีเป็นนี่ชั้นล่างค่ะ
ชั้นล่างเป็นอะไรลูก
อุปกรณ์เสริม
นี่จะให้เขาดูก่อน
โอ้โหแม่มองไม่เห็นเลย
นี่เป็นกล่องอาหาร
มีกล่องอาหาร โอ้โหไหนดูสิ
มีนี่ด้วย
เป็นของจิ๋วเหรอลูกเหรอ
มันจะมีเป็น magnet เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันติดได้ใช่ไหม
จริงๆมันเป็นที่สกรีน
ใช่
เป็นอาหาร
นี่อันนี้พี่หมิวว่าดึงมาให้แบบว่ามันจะเหมือนสมจริงใช่ไหมเวลาเท
ไหนไหน โอ้น่ารัก
นี่อันนี้เขาคือมา
โค้กได้
เออใช่
แม่นี่คือมาปางเหรอ
ใช่ค่ะ
อู้
น่าทานมากเลย
มีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
น้องโมหิวแล้วใช่ไหม พอเห็นผลไม้จิ๋วก็หิวเลย
แล้วก็มีส้ม แล้วก็มีเป็นเฟรนช์ฟราย
เยอะมากเลยนี้
อันนี้พี่หมิวเป็นคนเก็บนะพวกเนี้ย แล้วพี่น้องมุกก็ช่วยเก็บด้วย
หรือว่าเราจะรื้อให้ แล้ว
แล้วก็มีอะไรอีกลูก
จริงอันนี้มันจะมีเป็นหม้ออะไรด้วย
อ๋อข้างบนนี้อีกแต่เราเดี๋ยววันหลังเราก็จะซื้อชั้นมาเพิ่มเอามาวาง
นี่พี่หมิวให้เพื่อนๆดูอะไรในชักเลย
ไห
ในคันเล็กอะค่ะ มีอะไรอะ
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้
อะไรอะลูก
เป็นหม้อเอ้ยอันนี้เป็น
แบบของที่น้องมุกเก็บไว้
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
นี่อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นไม่เกี่ยว
อันนี้ก็จะเป็นไม่เกี่ยวแล้วเอามาเปิดทำไม
โซฟา
โซฟานี้แจ๋วอ่ะ
เปิดได้ด้วย
นี่กระจกอ่ะ
อันนี้คนใช้ได้นะทั้งบาร์บี้เลยคนก็ใช้ส่องกระจก
เพราะใส่นาฬิกาเครื่องประดับอะไรประมาณนั้น
สวยมาก
แล้วก็
แล้วก็บนโต๊ะนี่เล่นอะไรกันอยู่
เล่นแคชเชียร์อยู่ค่ะ
เตีย แล้วก็จะเป็นเตียงแต่เราพับไปแล้ว
แคชเชียร์
พับเก็บไปแล้ว
พับไปแล้วอ๋อ
พี่หมิวต้องเป็นคนเก็บนะคะงั้นเดี๋ยวลกอีกค่ะ
ด้านหลังก็เก็บเป็นโซนสกูชี่ใหม่หมดทั้งเซตเลยนะคะ
ที่จริงอ่ะตรงนี้จะเป็นของบาร์บี้ใช่ไหมแต่พี่หมิวย้ายมาอยู่ตรง
แล้วก็ LOL อยู่ข้างบน
อ๋อแล้วเขาก็แยกกันเล่นวันนี้
ใช่
แยกกันเล่นอะไรกันอยู่พี่น้องมุกเล่นอะไร
เล่นแคชเชียร์พี่หมิวเล่นบาร์บี้
น้องมุกเล่นอะไรอ๋ออะไรนะเอาใหม่สิ
พี่หมิวเล่นบาร์บี้น้องมุกเล่นแคชเชียร์
ใช่
อ๋อน้องมุกเล่นแคชเชียร์อยู่แล้วพี่หมิวก็เล่นบาร์บี้
เดี๋ยวปิดก่อน
กับสกุชี่ด้วยนะพี่หมิวเล่นสองอย่าง
อยู่
น้องมุกก็เล่นสองอย่างเล่นทุกอย่างเลย
เล่นสองอย่างเลย แล้วน้องมุกเล่นอะไรดีวันเนี้ย
แคชเชีย
แคชเชียร์
วันนี้น้องมุกเล่น
ร์
ให้พี่เหมียวเป็นลูกค้า
แคชเชียร์กับพี่หมิว
ใช่
ให้หมิวเป็นลูกค้าไหนเวลาเล่นเล่นไงกัน
อ่ะกระเป๋าตังค์
ก็จะเล่นแบบซื้อของแล้วก็เอามาเงินจ่ายตังค์คิดเงินอะไรประมาณนั้น
นี่ดูตังค์สิ
ไหนตังเยอะไหมโอ้ตังเยอะเลยอะถ้าเป็นตังจริงก็ดีนะ
แล้วก็มีอะไรแคชเชียร์ด้วยนี่แคชเชียร์
มีแคชเชียร์มันก็กดได้ด้วยใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ ที่จริงอ่ะอันเก่าพี่หมิวมีลำโพงมีไม้ด้วยนะแต่ว่าอันนั้นมันเสียไปแล้วก็เลยซื้อแบบใหม่มาแบบนี้
อ๋ออันนี้ก็เป็นมุมของเล่นนะคะ
เอากระเป๋ามาทั้งกระเป๋าเลยก็ได้นะมุก
น้องขอ
คนให้ก่อน
ยามว่างสองสาวใครจะเป็นคนขายเนี่ย
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยขอแบงค์เหลืองมั่งสิ
เอาแบงค์อันนี้ไป
ขอแบงค์พันหน่อย
ตกลงเรื่องเงินกันไม่ลงตัวแล้วตอนนี้
ไม่พี่หมิวหยิบเองแหละ
เดี๋ยวตกขอให้ขายดี
เดี๋ยวลองคิดตังค์เดี๋ยวลองคิดตังค์ให้ดูหน่อย
ขอ ให้ซูเปอร์มาร์เก็ตขายดี
อ๋อมีการแบบว่าถือเคสตบตบตบเอาตังค์ตบ
มาพี่หมิวซื้อแล้วนะ
อ่ะพี่หมิว
โอ้เงินเยอะมากเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวน้องมุกขอ
แค่นี้พอแล้วนะมุกใหม่พี่หมิวจะซื้อแล้วนะ วันนี้พี่หมิวจะมาซื้อของนะคะจะเอาอะไรบ้าง
ตอนแรกอะแล้วเล่นกันนานมาก
เอานี้ดีกว่า
นั่งเล่นได้พักหนึ่งแล้วใช่ไหมน่ะ
ใช
ป่ระมาณ
แล้วแม่ก็เลยมาให้พี่ๆได้ดูกันว่าวันวันหนึ่งน้องมุกกับพี่หมิวเล่นอะไรกันบ้างนะคะ
มืดแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่น่าไม่กินแรงตุตุ
นี่พี่เอาอันนี้ให้น้องมุกไอ
นี่ค่ะน้องมุกคิดตังค่ะ
ให้น้ำมุกคิดตัง
พี่หมิวก็เลือกของมาแล้วในตะกร้า
นี่น้ำมุกทำแบบนี้
ไหนทำยังไงไหนขอดูหน่อย
นี่ทำแบบนี้มันมีที่คิดไหมเนี่ย พี่เอาองุ่นมาไหมเอาองุ่นมาด้วย
เอาหมดอันไหนอ่ะ
องุ่นอันนั้นจะได้มีที่คิดค่ะ
อ๋อคิดอย่างนี้เหรอคะ
อ่ะค่ะ
ก็กด
นี่นะคะ
16
ไหนไม่มีตัวเลขจริงๆด้วยนะ
บวก
ใช่แล้วก็หัวได้จริง
เนี่ย
เอาองุ่นมาอ๋อองุ่นเขาจะมีที่คิดให้
เขาเรียกว่า
บาร์โค้ด
บา โค้ด อ่ะเขาจะกดเพื่อเจอ
ที่จริงเขากดอย่างนี้นะคะน้องมุกก็ไปกด
<laughs> น้องมุกแบบว่าชอบเล่นอะไรแบบแปลกๆค่ะ
เขาจะได้คิดตังค์
น้องมุกถ้าเป็นพี่หมิวพี่อย่างนี้
โอ้โห เพื่ออะไรคะเอานิ้วกดก็ง่ายกว่าป่ะลูก
ให้
พี่หมิวว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะง่ายกว่า
ไหนกี่ร้อยบาทคะตะกร้านั้นนะคะ
แล้วเท่ากับค่ะ
โอ้โหแม่ค้า
132 บาท
แคชเชียร์แบบคิดนานมากถ้าคนมารอ10 คนสงสัย
ได้ค่ะเดี๋ยวจะตรวจให้เร็วเลยนะคะ
อะค่ะ
กดบวกกันค่ะกดบวก กดบวกกันค่ะเวลาคิดเงิน
นี่โอ้โห สนุกสนานกันไป
จะกินซ้ำทำไมล่ะคะ
พี่โกงว่าคะเนี่ย
ฮะ ยังไม่ได้กดอ๋อแบบเพิ่มเงินไง
เพิ่มเงิน
น้องมุกอันต่อไปอ๋อน้องมุกก็ไม่ต้องกดเงินแล้วสิเพราะเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูว่าการซื้อของรอบนี้พี่หมิวจะซื้อไปกี่บาท
ไม่เป็นไรอ่ะ กินกด แล้วก็กดเท่ากับ
สนุกสนานก่อนนอนนะคะเพื่อนๆพี่ๆชอบเล่นอะไรกันก่อนนอนหรือว่า
โอ้โห 600
600ไปแล้ว
800
ตอนนี้พี่หมิวซื้อของไป800 บาทแล้วกองนี้
มีไม่ถึง10 ชิ้น800กว่าบาท
แพงมาก
1,900
อะไรคะ
1,910 1,900
1,000 โอ้โห
1,600
ของทั้งหมดไม่ไหวแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนแล้วกันเนาะลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่พี่หมิวน้องมุกชอบเล่นกันนะคะก็จะเป็นห้องของเล่นของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ แน
สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆอย่าลืมอะไรให้เราคะ
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
ติด
ค่
ย
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ะ